อ้าว สบายดีทุกคนนอกในไทยลาว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวลาวอยู่ที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ หรือว่าแยกหลักสี่นะครับนะ เป็นวงเวียนที่ถนนหนทางหลายเส้นหลายสายพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ คนลาวที่มาถ่ายคลิปก็เพราะมีความเห็นความอัศจรรย์ของเมืองไทยนะฮะ การก่อสร้าง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการ จักเส้นใดเป็นเส้นใด โอ้ เส้นทางครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเดินทางขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปคุยกันเรื่องราวของ จะออกมาบอก จะออกมาเล่าว่า คนลาวมักถ่ายคลิปถนนหนทางว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือออกจากใจโดยบ่าวลาวนะครับผม ไป เดี๋ยวขึ้นไปคุยกันครับ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย นี่แค่นี้จุดนี้ก็กินขาดแล้วครับ ยิ่งทำให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยนะฮะ ก็สิมีคำถามหลายๆ คนเนาะ ที่มาถามว่า เป็นหยังยูทูบเบอร์ลาวชอบถ่ายถนนหนทางในประเทศไทยครับ หนึ่งเลยก็คืออยากให้คนทางบ้านได้เห็น อยากอวดว่าเถาะ อยากอวดคนทางบ้านนะครับ เพราะว่ามาทำงานอยู่กรุงเทพฯ ก็อยากอวดเนาะ ก็อยากให้เห็น อยากให้พ่อแม่เห็น อยากให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ว่าความเจริญของเมืองไทยเป็นจั่งใด เป็นความที่อยากอวดอะนะพี่น้อง เว้าง่ายๆ คืออยากให้พี่น้องเห็น ให้พี่น้องทางบ้านได้เห็นนำนะ นะครับผม ข้อที่สองนี่ก็คือ ความสวยงามของถนนหนทาง ความสะดวกสบายเนาะ บ่ว่าสิเดินไปไสก็พ้อแต่ถนน ก็เลยมันง่ายนะ ความสะดวกสบาย มันเฮ็ดคอนเทนต์ได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย เห็นถนนแล้วก็ถ่าย เพราะว่าถนนเมืองไทยก็มีความสวยงาม ความมาตรฐาน ความงดงามอยู่แล้วนะฮะ มันกลายเป็นแบบนั้นนะครับ นั่นก็คือเหตุผลของข้อสองเนาะ ของส่วนตัวของผมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่า เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่อยๆ ครับผม เห็นบ่ครับ เดี๋ยวจะเป็นสถานีรถไฟ BTS ข้างบนนะฮะ ข้างล่างจะเป็นถนนผ่ามาตรงกลางเลยนะฮะ ทางซ้ายด้านขวานี่ก็คือเป็นรถไฟสายสีชมพู ซ้ายด้านขวานะฮะ อ่ะ มาต่อข้อ 3 ก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ทั้งหมดก็มีตอบให้แค่ห้าข้อนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ว่าทำไมคนลาวชอบทำคลิปเกี่ยวกับถนนหนทางในประเทศไทยเนาะครับเนาะ ข้อที่ 3 ก็คือ อยากให้คนลาวที่มาทำงานอยู่ไทยได้มาเห็น ได้มาพบพ้อกันนะครับ มันมีความอบอุ่นนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวดูรถไฟพอดี ก็เลยเงียบไปครับ พอเห็นรถไฟผ่านก็เลยเงียบไปพี่น้องครับ คือได้ความอบอุ่นจากคนลาวนำกันนะฮะ ที่มาทำงานที่ไทย เพราะว่าบางคนคาแต่ทำงาน บ่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่มาอยู่เมืองไทย ก็ได้ทั้งยูทูบเบอร์เลยนะครับ เป็นคนสื่อให้ แล้วก็ได้ทักทาย ได้คอมเมนต์มาคุยกันว่า มื้อนั้นไปไส ไปเที่ยวไส ไปทำคลิปอยู่ไส พอได้ฮู้จักกันครับ มันกลายเป็นความอบอุ่น ความได้รู้จักนักยูทูบเบอร์ชาวลาวหลายๆ คนครับ อ่ะ สามข้อเนาะ เดี๋ยวก็เดินทางไปชมเปลี่ยนวิวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกกันครับ โอ้โห พี่น้องครับ แบบสถานีแบบใหญ่มากนะครับผม สกายวอล์กรอบด้านเลยนะครับ โอ้ นี่แหละครับ เมืองไทย รับรองว่าบางประเทศอิจฉาแน่นอนครับผม ทางพุ้นก็บันไดเลื่อนลง ทางพี้ก็บันไดเลื่อนขึ้นครับ บรรยากาศดีดี นี่ไงครับ สถานีครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ บนถนนพหลโยธิน ใกล้ๆ กับราบ 11 นะครับ เดี๋ยวไปต่อข้อ 4 กันพี่น้อง เดี๋ยวสิลืมก่อน ฮอดข้อ 3 แล้วเนาะ พาพี่น้องสลับชมบรรยากาศไปนำ พี่น้องจั่งสิบ่เบื่อเนาะครับเนาะ ข้างล่างก็คือเป็นวงเวียนนะฮะ เส้นทางที่ซับซ้อน มาล็อกมาแงกคือเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องครับ โอ้ย คักแน่ คักแน่ บ่หลงจั่งใดเนาะ จักเส้นใดเป็นเส้นใดพี่น้องครับ สลับสับเปลี่ยนเดินทางไปสกายวอล์กพี่น้อง พาพี่น้องไปชมบรรยากาศ มีฮอดอุโมงค์พี่น้องครับ อุโมงค์ลอดวงเวียน วงเวียนนี่นะครับ วงเวียนหลักสี่นะ หรือว่าสถานีรถไฟฟ้าวัดพระศรีมหาธาตุนะฮะ เป็นวงเวียนทางมาจากสถานีรถไฟ BTS ราบ 11 เนาะ หรือว่ามาจากพุ้นละ ทางพุ้น ทางหมอชิตละครับ โอ้ สกายวอล์ก ให้เบิ่งนี่บรรยากาศครับ อุโมงค์ครับ อุโมงค์พี่น้องครับ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องข้อที่ 4 พี่น้องครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ที่ถามว่ายูทูบเบอร์ลาวทำไมชอบถ่ายถนนหนทางของเมืองไทย นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของบ่าวลาวนะครับนะ คนอื่นอาจจะคิดเห็นแตกต่างจากบ่าวลาวไปก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่านี่คือส่วนหนึ่งของบ่าวลาวที่ออกมาตอบแทนคนลาวหลายคนที่ออกมาทำคลิปยูทูบนะฮะ ว่าข้อหนึ่งก็คือ อยากให้คนทางบ้านได้เห็นเนาะ อยากให้คนทางบ้านได้เห็น เป็นอวดคนทางบ้านนะ ข้อ 2 คือความชอบส่วนตัว ทำเพื่ออนาคต ต่อไปภายภาคหน้า ทำเพื่ออนาคตนะฮะ เพื่อได้กลับไปอยู่บ้าน ได้บ่มีอาชีพหยังก็ได้พอได้อาชีพยูทูบนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือได้ทำให้ยูทูบเบอร์หลายๆ คนที่มาทำงานอยู่ไทยได้รู้จักกันครับ ได้พูดคุย ได้มีความอบอุ่นนะครับผม โอ้ ถนนเส้นนี้งามหลาย ทั้งแนมถนนไปนำก็เหลือใจไปนำพี่น้อง ก็เว้าคิดบ่ออกแล้วพี่น้องครับ เบิ่งอุโมงค์อยู่ล่ะ เนาะ ก็สิมาถึงข้อที่ 4 บาดนี้ครับ ข้อที่ 4 ก็คือหารายได้พิเศษพี่น้องครับ หารายได้พิเศษนิดหน่อยเพื่อต่อยอดเงินเดือนเจ้าของอะนะ เงินเดือนเจ้าของบ่ได้หลาย ก็ต้องหาเงินเพิ่มครับพี่น้องครับ เชื่อบ่ว่าคันคนขยันก็ได้รายได้พอใช้อยู่ครับ คนขยันทำมาหากิน ขยันแบบสุจริต เชื่อบ่ว่าบ่าวลาวบางเทื่อสองสามคลิปได้ 1 เหรียญก็มีเด้พี่น้องครับ มันอยู่ที่คนเบิ่งเนาะ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะฮะ คือว่า หรือว่าคลิปหนึ่ง 200-300 วิวจั่งซี้ รวมหลายๆ คลิปมันก็สิได้ 1 เหรียญ <laughs> คิดเบิ่งติล่ะพี่น้องครับ เชื่อบ่ ได้ 1 เหรียญต่อสี่คลิปเนาะ เคยได้มาแล้วพี่น้องครับ กับเดือนหนึ่งก็ตกเป็นประมาณ เต็มที่ก็ 3,000 ครับ เพื่อได้ค่าห้อง เพื่อได้ค่าเดินทาง นั่นแหละครับ มันก็พอได้ต่อยอดเงินเดือนนะครับผม นะครับ ก็ข้อที่ 4 ก็สิประมาณนี้เนาะ มาต่อข้อที่ 5 ครับพี่น้องครับ ข้อที่ 5 นี่ก็คือข้อสุดท้ายนะฮะ นี่คือข้อสำคัญสำหรับบ่าวลาวนะฮะ สำหรับยูทูบเบอร์หลายๆ คนเขาก็อาจสิคิดแตกต่างจากบ่าวลาวเนาะ แต่ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวของบ่าวลาวก็คือ ข้อที่ 5 นี่เป็นข้อที่สำคัญนะครับผม เพราะว่าสำคัญหยัง เพราะว่าบ่าวลาวเคยอยู่แล้ว อยู่ประเทศเจ้าของแล้ว ตั้งแต่เด็กจนโตมาฮอด 40 ปีกว่าๆ แล้ว 40 กว่าปีแล้วครับพี่น้องครับ ก็ยังบ่ทันเห็นอิหยังเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเลย ถนนหนทางก็ยังคือเก่าอยู่ครับ สมัย 50 ปีที่แล้วก็ยังคือเก่า คิดว่าสมัยนั้น สมัยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก็ยังสิมีความเจริญรุ่งเรืองพอๆ กับเท่าคุมื้อนี้ครับ ก็คือหมายถึงว่า ปัจจุบันนี้ก็ยังบ่พัฒนาเนาะ ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ นั่นแหละครับ ข้อที่ 5 คืออยากให้เห็นบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงครับ เลยทำคลิปแบบนี้ออกมาเพื่อเปรียบเทียบ เพื่อให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ กระตือรือร้นนะฮะ เพื่อเห็นบ้านเมืองคนอื่นเขาพัฒนาแล้วก็ผลักดันเจ้าของครับ เอ็กทีฟตัวเอง ดิ้นรนตัวเองให้มันไต่ระดับไปถึง ใกล้ถึงเขาก็ได้นะครับ ก็คือความคิดของบ่าวลาวประมาณนี้เนาะฮะ ก็คืออยากให้บ้านเมืองเห็นบ้านเมืองพัฒนานะครับนะ เพราะว่าตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วนี่ก็ยังคือเก่าอยู่ครับ ทางเข้าบ้านบ่าวลาวก็ขี้หินแหน่คือเก่าอยู่ บอกง่ายๆ ว่าจากตอนน้อยๆ มากรุงเทพฯ จนใหญ่จนสิเฒ่าแล้วก็ยังคือเก่าครับ กลับไปบ้านก็เห็นสภาพเก่าๆ ครับ บ่ได้พัฒนาอิหยังเลยครับ นี่แหละครับ ถึงฝากบอก ทำคลิปข้อที่ 5 คือข้อที่บ่าวลาวความคิดส่วนตัวนะ คืออยากให้เห็นเป็นจั่งซั้นนะฮะ อยากให้เห็นประเทศพัฒนาไปพร้อมกับเมืองไทยนะฮะ ข้างบ้านเนาะ ขนาดคนอื่นเขาก็ยังพัฒนาได้นะฮะ เขาก็เริ่มจากไปเห็นบ้านเมืองอื่นนะฮะ บ่ว่าสิเป็นญี่ปุ่นนะฮะ คนไทยที่เคยคลุกคลีกับบ่าวลาวมานี่ก็เคยถามอยู่ว่า คนไทยเนี่ย แต่ก่อนคิดจั่งใดกับประเทศตัวเอง เพิ่นว่าเมื่อก่อนนี่คนอีสานนี่ยากจน ดิ้นรนมาทำงานอยู่เมืองกรุงเทพฯ นะครับ ดิ้นรนมาทำงานอยู่เมืองกรุงเทพฯ คือเมื่อก่อนคือคนลาวเพิ่นว่า ประมาณ 40-50 ปีก่อนเพิ่นว่า ประเทศก็สิคือแนวนั้นเพิ่นว่า แต่ปัจจุบันนี้ก็ทางภาคอีสานเพิ่นว่าพัฒนาไปแล้ว บ่คือแต่ก่อนแล้วนะครับ เลยกลายเป็นแบบการพัฒนาระดับชุมชนหรือว่าระดับประชาชนนะครับ ก็พัฒนาไปนำกัน มื้อนี้ไปเบิ่งที่ละต่างจังหวัดพี่น้องครับ เส้นทางมโหฬารคือหยังนี่ เส้นทางอลังการ งามกว่ากรุงเทพฯ ก็มีนะฮะ แล้วก็เพิ่นบอกว่าแต่ก่อนเพิ่นก็ไปประเทศอื่น ไปประเทศญี่ปุ่น ไปประเทศอังกฤษ ไปประเทศอเมริกา เพิ่นเห็นมา เพิ่นก็อยากได้แนวนั้น เพิ่นก็มาเว้าให้ ถ่ายรูปหรือว่า ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายทอดมาให้ทางรัฐบาลทางไทยได้เห็นเนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบเป็นต้นแบบนะครับผม เป็นต้นแบบความคิดของชาวของที่ว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ทำตามประชาชนนะฮะ อยากได้อิหยังเขาก็จัดให้ เพราะว่าเงินภาษีจากประชาชนเนาะ ก็ถือว่าบ้านเมืองเพิ่นก็รวยละ 70 ล้านคน ก็ถือว่าบ้านเฮา 7 ล้านคนก็น้อยนะฮะ นะครับ เปรียบเทียบการเก็บภาษีรายได้เนาะ แต่ว่าอยู่ที่ว่า ก็ยังมันน่าจะพัฒนาไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่บ่าวลาวอยู่บ้านก็ถนนหินแห่ก็จั่งซั้น นี่คือมาจะ 40 เกือบสิ 50 ปีก็ยังคือเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าบ่พัฒนาเลย พัฒนานี่นิดๆหน่อยๆก็ยังไค ถนนลาดยางก็ยังไคเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็เละตุ้มเป๊ะ หน้าแล้งก็โอ้ยพี่น้องครับ ฝุ่นกุ๊บหัวแดงจึ่งขึ่ง อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่หลายพี่น้อง เขาสิซัง ส่ำนี้เขาก็ซังล่ะ บ่าวลาวนั่น ไปอยู่ไสเขาก็ซัง เขาว่าเว้ากวนตีน เว้ากวนตีนบ้าน ด้อยค่าบ้านเจ้าของ เพิ่นว่า บ่แม่นด้อยค่านี่ คือเอาข้อคิดนะฮะ ของส่วนตัวบ่าวลาวที่ว่า ที่ตอบคำถามของ FC เนาะ ที่เพิ่นว่าเป็นหยังคนลาวมักถ่ายถนนหนทาง ถ่ายถนนหนทาง รีวิวถนนเมืองไทยนะครับ ผมก็เลยมาตอบส่ำนี้แหละครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ